ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ลูกทีมกลับแล้วบ่
เราก็มาเจอสิ่งนี้นะคะ
เพิ่นสิมาอยู่ หึ
ใครจะมาลุงจิมกลับแล้วนะคะ
แม่เด้
เมฆน่าจะมาอยู่ค่ะ
นูนาไปไหนครับ พี่หนูนาไปเอาไอ้
ยังไม่กลับหรอกหนูนา นี่นะคะ กระทะก็ใหม่ เตาก็ใหม่ฮะ
หนูเอา หนูทำให้ตัวเล็กแล้วเด้อมันไปหากระทะกันเอง
กระทะไปอยู่ไหน
กระทะบ้านสาวปานมี
โอ้ยเขามีมองเสียไฟ
เหรอเขามีหม้อเสียบไฟบอก
โอ้ไฟเฮาก็ได้อยู่เนาะนัดนึกไม่นึกว่ามันจะไม่ออกเด้มืดแบบนี้
วัว
ได้อยู่เนาะ
วันนี้แดดมันออกไง แหนม
ชุดใหญ่เลยนะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่คือหนูนาซาลีน่านะคะ จัดให้นัดเตี๋ยวเป็ดค่ะ
จัดให้ ใช่ หนูนาจัดให้
ต่อไปอยากจะขายอันนี้ก็ได้นัดก็
อืมมีมีอุปกรณ์แล้ว
มีอุปกรณ์ขายแล้วนะคะสองชุดมีทั้ง ถ้าถ้าจะ
ใครบอก ใครบอกมีสามอันหนึ่งอัน
สามอันเหลืออีกร้านหนึ่งเป็นสี่เนาะ
เออ
โอ้ยค่ะ ครบเซตเลยค่ะ กระต๊อบมีสี่อันนะคะ
แต่ต้องสั่ง
แล้วก็
ถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนนะคะ อยากจะกินนะ สั่งล่วงหน้านะ เดี๋ยวจะไปซื้อของให้แม่ซื้อของเนาะ
ต้องสั่งล่วงหน้าถ้าไม่สั่งไม่ได้แล้ว ถ้าซื้อมาไว้ย่านมันมันจะได้ขายเนาะ
แม่นต้องสั่งล่วงหน้า
บอกว่านัดเตี๋ยวเป็ดวันนี้จัดชุดหมูกระทะให้หน่อยแล้วก็ไปหาซื้อแล้วเนาะ
ใช่ ใช่เออแต่มันใหญ่ดีนะแม่นะ
ใหญ่ดีใหญ่มากเลย
ไอตัวเล็กมาเร็วลุงเล็กตัวเล็กมาป้ายัง
ลุงวางลุงวางมาค่ะ ขอบคุณหนูนาซาลีน่านะคะ ที่เอ็นดูค่ะนัดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหลือพี่ออสคนที่ช่วยเรายกของวันนั้นน่ะมี
ส่วนหรือยังวีออสและไทยบ้านนงมานอก
ไทยบ้านนอกหาไม่เจอชวนวีออสกับลินดาวันที่ไปไม่รู้ไปไหน
โอ้ โซนรถค่ะโซนมากิน
อืม
มาแล้วเดี๋ยวไปดูถ้วยน้ำจิ้มก่อน
ไอ้ถ้วยน้ำจิ้มอยู่ในตู้อ่ะ
มาเอ็ดคลิปอยู่บ่นั่นน่ะเอ็ดอยู่บ่คลิปนี่น่ะ
ถ้วยน้ำจิ้ม ที่ไหนให้คิด
เอ็ดแล้วบ่
ใช่ล่ะ
อันนั้นละตีนเอ็ดได้อยู่บ่
ทำแล้ว เตียงนั่น
เมียเพิ่นยังไม่ได้เอ็ดดิ
อืม
ไปไปดูเตียงนั่นก่อนนะคะ เพิ่นได้เตียงใหม่แล้วค่ะวันนี้สงสัยจะหลับสงสัยจะตื่นสายกว่าเดิม นะคะ เอฟ ซี
ปกติก็ตายอยู่แล้วเนาะ
ปกติก็สายอยู่
อ่าปกติสายแล้วได้มีเตียงงามอีกวันนี้บาด
ตัวเล็กมาเลยลูก
แล้วขนมจีน
ป้าขอบคุณนะคะหนูนานี่เนี่ยมากินน้ำเดียวนี่แหละลูก
มามากินน้ำกันนะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูนา
อุ้ยขอบคุณนะคะหนูนา
เมื่อกี้หนูนาเอาแหนมไว้อยู่ในบ้านเด้อเอาไปให้ไว้ที่บ้าน
ขอบคุณนะคะหนูนามีน้ำใจมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ก็ขอบคุณแทนไอ้นัดด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะสวยยังใจดีอีกต่างหาก
คนสวยไม่ใจร้าย
ขอบคุณค่ะ
คนสวยจะไม่ใจร้าย
อื้อหือ
นางฟ้านางฟ้ามาโปรด
นางฟ้ามาโปรด เหมือนแม่นี่เนี่ย
เดี๋ยวหนูสิร้อย
เอ้า มันโถกับผุนห้องอยู่วะออกอยู่มันโถกะจะทักน้ำเห่า
โอ้
โอ้เยอะมากค่ะ
ไม่เห็นโทรศัพท์หนูสักเครื่องบอก
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะแล้วก็มอบให้นัดด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โทรศัพท์หนูอะอยู่ไหนหมด
นี่โอ้ยผักสดๆนะคะ
ไอตัวเล็กมาเร็วไปย่างไปเร็วแม่พ่อมานั่งเร็ว
เอามาตัดก็ได้ผัก ลุงว่างมานั่งลุงสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่หุ่นละ
เออ ครับอยู่นั่นแหละลุงหวาง
มาแล้วมากินน้ำกัน
เร็วเร็ว
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะพี่น้อง
หนูหนูขอตั้งขาก่อนนะ
ตั้งเลยค่ะมามานะคะ เอฟ ซี มาค่ะ
อืมนั่นโห
นัดเรียกมันโถหน่อย
นั่นป้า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 จะไปจัดการป้าป้ากัน
ไอ้แต่การตีปาก
มันโถครับมันโถลูก มันโถน่าจะอยากจะกินกับแม่ได้นี่
มันโถอยากกิน
มันโถมันโถลูกโอ้ยนั่งปังละ โอ้น่าฮักหลายค่ะมันโถนี่
มาเร็วมามาเดี๋ยวเอา ใส่ให้
โอ้มันอยู่ในเตียงด้วยนะเพชรมันชอบเนาะ
นอนเตียง
ว้ายกอดข้อแม่เหรอคะ เอฟ ซี เอ้ยหุ่น <laughs> มันโถน่ารักมากเลยค่ะเลี้ยงก็เชื่องมากหมาตัวนี้ ว้าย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 
ใครเลยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ก็บรรยากาศ
ฮัลโหล มาเลย
มาฉลองวันที่เก้าเดือนเก้านะ
มาเร็ว
โถ
คะ
โอ๊ยโถ
เอาโค้ก
นั่งลงลูกนั่งลงเดี๋ยวได้กินได้กิน
เอาสองขวดใหญ่
ขนาดมันโถมันยังอยากจะไอ้นั่นเลยค่ะ เอฟ ซี น่ารักมากค่ะนี่ โถโถโถ นั่นไงพ่อเพชรเอามาให้แล้ว
ทานข้าวก่อนนะคะต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้
ไปกินอาหารแล้วลูก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ
จุดลงไปมันโถได้กินอาหารแล้ว
อยู่นี่ค่ะกำลังจะทานกันค่ะ
เอาถ้วยมาให้พ่อนะ
น่า กินอร่อยเลยนะคะมันโถน่ะ กินเลยครับโอ้โหกินอาหารรสเด็ดซะด้วยสิ
เอาวิวทาง
ดูสิคะเอฟ ซี เสียงไอ้เขียดน้อยร้องนะคะ
เอาวิวทางครัวหรือเอาวิวทางที่นอนพี่นัท
น่าจะนอนหลับหรือเปล่าวันนี้ค่ะเพราะว่ามีเสียงรบกวนแล้วค่ะฝนตก
เข้าไปแล้ว
เกือบทั้งวันนะคะก็เลยมีเสียงแบบนี้ค่ะฟังเอาค่ะ เอฟ ซี นี่โถกินอร่อยมากเลยค่ะ
การดาวค่ะทำลายค่ะขอบคุณนะคะ
เลยเลย
คุณพี่ที่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นนั่งตรงนี้อ่าถือกล้องอ่านไปด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
หนูนาเชิญหนูนามีน้ำจิ้มส่วนตัวด้วยไหม
หนูมีน้ำจิ้มส่วนตัวค่ะ พี่เพชรเราจะกินน้ำจิ้มผมกัน
โอ้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ
ใกล้ผมเหรอ
เอฟซีหรือว่าอยากจะดูไกลๆเนาะถ้าดูไกลลงมาไม่ได้อ่าน
น้ำจิ้มผมได้อ้ายนี่ อะ
เออ
คอมเมนต์
หม้อหวาน
ต้องมองใกล้ๆแล้วก็กินไปด้วยนะครับ
หกหม้อหอม
เสียงมาความ
ใส่พริกใส่ผงชูรสจบ
อ๋อน้ำจิ้มส่วนตัวก็มีเนาะค่ะหนูนา
มีค่ะแม่
อันบีนี่บอก
เนียนแซ่บค่ะเสียบชูรส
ว้าหนูนาชอบขมนะคะเนาะ
ใส่พริกผงใส่ชูรสกับแซ่บเหรอค่ะ
นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้
ไม่คิดว่าคนสวยจะกินขมนะคะเอฟซี
แล้วก็คุณศรีนะครับคุณศรี
<laughs> สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะนะครับสวัสดีครับนะครับ
พ่อขึ้นนั่งกับใค
เดี๋ยวเสื้อน้ำไปก่อน
เออตอนเลยตอนเลย
ครับแล้วก็ลงวางมีลูกกี่คน
มีพกส่วนตัว
อ่า
ลุงวางมีลูกสามคน
เออมีสามคนครับ
ลูกสาวก็น่าฮักหลายค่ะนี่นี่น้องตองสวัสดีค่ะลูก
ครับแล้วก็ คนตัวเล็กก็เอามา
สวัสดีค่ะ
โอ
ด้วยนะเอ้อ
ยนะคะ ตัวโตไม่ได้มาเนาะ
เออ
น้องตองหยิบน้ำจิ้มให้ไป
ตัวโตไม่มาตัวโต
เออ
หือ เออน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้พันห้าคนดู
เอาพ่อเทเอาเด้อน้ำจิ้ม
ครับครับครับเอาเดี๋ยวผมจัดการเอง
เพิ่นเอาน้ำไปฝากแม่บ้านเพิ่น
อ๋อลุงจิมเอาเห็ดไปฝากแม่บ้านค่ะ กลับบ้านแล้ว
ไปแล้วบอก
ไปแล้วจ้า
อ่านคอมเมนต์ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นั่นก็จะออกมา
เดี๋ยวเมฆมาเมฆโทรมาแล้ว
ค่ะ
มาแล้วเราไม่ได้นี่ไงลูกเดี๋ยวก่อน
ครับแล้วก็ใช้เลย
ใกล้จะลงตัวแล้วค่ะ เก็บได้เยอะแล้วค่ะนัดก็นะคะ เหลือไม่เยอะเดี๋ยวจะเอาไอ้ นี่นะคะ เอาแค่นี้ไปวางข้างหน้าค่ะ ก็ จะเบาบางลงนะคะ น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ เราจะต้องฉลองเป็นวันดีนะนี่นะ
วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะฉลองเป็นวันดีก็มีหนูนานะคะ
ไม่ได้ขึ้นแต่คืนนี้บ่
อ๋อไม่ขึ้นไม่ขึ้นพ่อเด็กขึ้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาลีน่าเลยนะ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นนัดบอกว่าขึ้นวันนี้นะคะ
นะคะ เรามาร่วมฉลองหมูกระทะกันนะคะ
ผู้ใหญ่ ต้องดึงไฟ
กับพี่นัทพี่เพชรนะคะซึ่ง
ฟ้า เข้า
ก็วันนี้ก็นับว่าเป็นขึ้นบ้านใหม่เนาะ
เออเข้าเข้า
ใช่จ้า
พร้อมกับหมูกระทะนะคะ
เข้าอะไรเข้าไหม้นะ
หมูกระทะที่ภูมิใจมาก เพราะว่ามันมาจากน้องที่เอารถป้ายแดงขนหมูกระทะมา
เข้ามัน เข้า ไอ ไฟ
นี่นะคะนัดนัดก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักก็จะ
ครับแล้วก็
เรียบร้อยกว่าเดิมนะคะ
เชื่อคุณพี่ของมาน้องจัด
ผู้ใหญ่
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ
ให้ค่ะ
ทางนี้เนาะ
ผู้ใหญ่จะเอา
ของมาน้องจัดให้
เข้า
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะ
ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอ
ก็ใช้ไฟ
โดนจัด
ขอบคุณนะคะเอฟ
นะ
ซี ทุกท่านที่ช่วย
ใช้ไฟ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ
เสริม
มาเลยพริกไทย
คลิปนี้ก็
ไปเอาเอาตะเกียบหนูอะ
หมูกระทะนะคะจากหนูนาคนสวยค่ะ
ค่ะนะคะ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็ใหม่แล้ว